ตายเบิดละไผมา
นี่มาโพดแท้ได้รับอนุญาต
มาหยังมาบ่อยทาย
ได้รับอนุญาตกูบอก
ง่ายก็ย่าแล้ว
โอ้
พื้นที่อันส่วนบุคคลเด้นี่น่ะ
ขออนุญาตครับ ขออนุญาต ขออนุญาตก่อน
เด็กจ้าเอ็มยังขออนุญาตเห็นบ่
บ่ได้ขอก็ได้
เจ้าทินเจ้าทินต้องขอเจ้าทิน
เบิ่งจ้า
นี่ครับเรามาที่นา
การเฮ็ดเอง
ที่นาลุงเสือภาษานะครับผม
ลุงเสือว่าเสียงรถลุงพัน
เสียงคือกันบ่
เสียงคล้ายๆกันของลุงพันธุ์สิดังกว่านี้
เออไปพันดังกว่านี้
โอ้เดี๋ยวเลือกเอาลกหญ้าก็ได้เอาลกกาก็ได้
หญ้าหลายบ่
หญ้าหลาย
โอ้กล้าห้างเขาบ่มีน้ำแซ่หรอ
แค่ข้างแข็งวันนี้นี่
การเฮ็ดเล่น
ลุงเสือสวัสดีครับภาษาดีครับ
ครับสวัสดีครับ อัน
โอ้ได้เลือกออกบ่
หือ
ไปเลือกออก หญ้าผักบัวมันหลายเป็นหายกว่าอยู่โคกพุ่น
สู้บิดตกกล้าบ่เป็น
นะผลเหาะมันได้ห่างบัดนี้หญ้าน้ำบ่มีขังบัด
ไส บ่เห็นนั่นกล้าเป็นหนุ่มจะอ่อนอ้างแต่ว่าฝนหก
เขามันบ่ออกเลยที่นาครับ
อันนี้กล้าหรือหยาอันนี้
ที่นาเราเอากระสอบหนึ่งเพลงโหลด
อย่างละครึ่ง
กล้าหรือหยา
อืม
กล้ากล้า
มาเฮ็ดเบิดมือได้ซ้ำนี่
เออ
สีหามัดนี่
เออเท่านี้แหละ
โอ้
ดี
เว้าหลายดำนาจนเที่ยง
ทำหน้ากระเทียงแล้วเจ้
นั่นดิ
หัวก็มาลก
อืม ลงช่วงบ่ายนี่ ช่วงบ่ายก็หากับพากันลงได้อแดดร้อน
มันฮ้อนแดด
นอนเวน
บ่เลี้ยจักตอกเที่ยงเลยเอา
ปานแล้วสิมีเวลานอนเว้นหลาย
เอามองมาไล่ฟ้าไปก่อยไป
พูดอะ
น้ำลายปันบ่ได้ลงเลย
เอาสะอันนี้
ปานนี้แต่
ว่าสิไป ตลาดเมืองวานอน
บ่
บ้านมื้อนี้บ่แม่นตลาดอันนั้นบ่
ตลาดหยัง
เอาใจเอ็มบ่ได้กลับบ่หั่น
กุดเด้อคำ
หยุด
ยังบ่ได้ไปคลองถม
ตลาดนัด
หยุดหลายมื้ออยู่เด้งวดนี้
โอ้โห
ฮอดวันเสาร์เลยบ่
แม่นครับ
โอ้เสาร์อาทิตย์ฝึกเลย
เสาร์อาทิตย์
คือหยุดหลายมื้อเดะมันเป็นวันหยังหึ
วันอาสาครับมื้อนี้
โอ้ยาวเลย
อาสา มื้ออื่นออกพรรษา เข้าพรรษา เสาร์อาทิตย์รัฐบาลหยุดให้
บ่ได้แต่งตัวมาโลกาได้มื้อนี้
นึกว่าสิพามาหาเห็ดแหม เห็ดอยู่ไสเห็ด
โอ้ย มันมาเศร้าออกแล้วบ่
บ่
ไปเก่าคู่นี่แหละคู่นี่
หาเลาะเบิ่งเลย
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งโลกาก่อนเบิ่ง
โอ้ยอยู่สองหนึ่ง
มันแห้ง
โลกาก่อน จั่งไปหาเห็ด
มีแต่หญ้าพี่น้องมันคือเป็นจั่งซี้เนาะ
ง่าย
โอ้ยก็มันแล้งเนาะฝนบ่ตกก็เบิ่ง
มันเหลืองบ่
แห้งอยู่
โอ้ยง่ายหลายตาแก่แล้วสองเดือนเหรอ
เบิ่ง skill การหลกเบิ่ง skill การหลก
สองเดือนเหรอ
ใช่อยู่เด้มันลกง่าย
คันบ่มีหญ้ามันก็ได้การแหล้วหญ้าหลายโพด
คือตาเทิงไทยอยู่
เบิดแล้วบ่กล้า
น้อยเลือกเอา ยังอยู่เทิงเลย
ยังอยู่หาคิดจะมาคิดจะลกอะไร
ยังบ่หลายดอก
เด้เมื่อวานก็ดำให้แล้วครึ่งหนึ่งสิบคน
มื้ออื่นบ่เขาจะเอามาอีกหรือมื้อฮื้อ
มื้ออื่นนี่ละโลกาขาเขาเจ้า มาก็สิได้โลกาก่อนแหละท่านได้มีการ
บ้านไหนป้า
บ้านเฮานี่เลย
อืม
บ้านเยี่ยมนี่เลย
พู้นน่ะลกได้หน่อยหนึ่งมายืนเล่นให้พี่น้องเบิ่ง
บ่ให้บ่เล่นเฮ็ดจั่งใดเบิ่งนี่
เลือกเลือก
บ่ได้เมื่อยได้โลกาสำบายคือหยังนี่ <laughs> ลกข้าวเดียวยืนดนกว่า
ลกกำหนึ่งมานั่งเล่นเลือกเล่นอยู่หั้นเป็นชั่วโมง
อืมบ่เจ็บแอวตัวบ่เลือกเฮ็ดจั่งใดเนาะ
บ่เก้าอี้นั่น
อ่า
พลาสติกน่ะมานั่ง
โอ้ยบ่มีเคยเอาปานนั้นจักเทื่อ
อันนี้ต้องปั้นไหมแม่นบ่ครับเนี่ย
นั่งขาไขว่ห้างเลือก
ปันไม่แล้ว
อืมต้องปั้น
ยังว่ามื้อแลงสิหาเลาะเบิ่งกาอยู่
ปั้นใหม่แล้ว เฮ็ดดำนาใหม่
มันผู้ใดเหลือ
อู้แดดร้อนคักเนาะมื้อนี้
ไปว่านอนตินุ
แดดมัน
แม่นครับว่าสิไปตลาด
พากันซื้อหยังล่ะมากิน
หาเบิ่ง อิหยังมาย่างบ่จั่งใด
หาใส่แล้วมาย่างลิ้นมาก้อยบ่
มันมีอยู่บ่
ลิ้นหมูบ่นุ
อืม
สินะ
เจอแล้ว
มีอยู่ดอก มีอยู่ดอก
ไปเบิ่งก่อน
เทื่อเขาสต๊อกไว้
ซื้อไก่ ซื้อไก่มาแกงหน่อไม้ต้มกินนี่เด้อซื้อกะทิมากล่องบักใหญ่มันได้แกงบ่
แกง
โอ้ยไก่เจ้าของก็มีอยู่จับเอาเลย
แกงไก่ก็คืออยู่เดะ
ไก่บ่มันจักหน่อยงามนี่นะ
เอาไก่ตลาดน้ำมันทำบ่
เพื่อสิได้กินบัดดึกดื่นพุ่น
เออ
เมื่อยนั่งท่าอยู่หั่น
ค่อยว่ากัน ไปเบิ่งกัน
อันนี้เบิ่งตั้งให้นำแน่หนูเห็นอยู่บ่เลย
กินอยู่ดอก
โอ้ยลำบากคักเด้อปีนี้แรงก็แรง
แม่ตั้งไว้ซื่อๆ
อืมลุงเสือบอกว่าลำบาก
เฮ็ดนาแห้งแค่นแหลนเป็นตาขี้คร้านหยังวะ
เพิ่น
นั่นชุ่มดำเมื่อวานไหมหั่น
พ่อใหญ่ลุงมันเห็นข่อยเมื่อวานนี่
อืม
ได้ให้เดียวหั่นแหละ
โอ้ย พอมึงเฮ็ดบาปกูคักเพิ่นว่าหน้าก็หน้าพงให้กูดำเพิ่นว่า
คนสิบคน เป็นยังไง
ข่อยไปซื้อน้ำแข็งเมื่อวานนี่เด้
บ่
คือบอกไปแหน่เพิ่นว่าว่ามึงเลยเฮ็ดบาปกูแท้กูดำหน้าพงว่าซั่นว้ายมันบ่มีน้ำเนาะเฮ็ดจั่งใดล่ะ
เว้าหยอกเพิ่นว้ายดำนาซ่ากว่าหมู่แท้ โอ้ยเพิ่นว่า
ดำผงนี่
อัน
ดำแห้งติ
ดำแห้ง
กินออมบักหอยเพิ่นว่า
อืม
ขาวเฉลน
เอ้ากดลงไปจั่งใดวะ
หึ
เน็กๆลง
ปานใหม่ๆมันลงอยู่
อ๋อ ตอนปั่นให้ดินมันอ่อนเนาะ
แม่น
บ่เอาบ่เล่มเอาเฮ็ดให้ได้บ่มีก้าก็จังว่าได้เล่มเอาเนาะ
กล้าก็อืดปีนี้
กล้าเบิด กล้าบ่พอนะ
ตัวอยู่พุ่นเขาบ่แม่นข้าวที่ใส่เนาะ
หึ
ตัวอยู่พุ่นหวะ
แล้วมีแต่หยางจ้ะนะ
อยู่อั่นนาเพิ่นพุ่นหวะ
เออบ่มีหน้าใส่แล้ว
มันบ่แม่นข้าวที่ใส่นาเนาะ
เขาก็ขอเฮ้ย
เขาก็ขอเขาอัน
ทำข้าวเจ้าสิบห้าโอ้ยลกเอาเบิดแล้วบ่ได้กินแล้ว
มะลิ
มันเป็นข้าวมะลิแม่นบ่
เออ
เขาก็ได้ตามให้เนี่ย
มาดำก็ดำกินซื่อๆแล้วเขามาเลยมันบ่แก่
เอามะลิ ไปเกี่ยวให้นี่ก็ได้เกี่ยว
เอามาแต่กกอกบ่
อันใด
ข้าวพู้น
บ่แล้วหมายถึงข้าวอยู่จำปาดง
เอามาจากแอดบัสแม่นบ่
ซื้ออันนั้น
อ๋อ
ซื้อ
อันนั้นเขา
บ่ไปเล็มเอาอยู่เรือนแหน่ข้าวอีเตี้ยน่ะบัดยามใส่แล้ว
เอาก็จะไว้เล่มดับอยู่นู่นแหละอันนี้ก็ได้
อ๋อ
มิตรหญ้า
หือก็มีแต่หญ้าตัวเต็มตึง
ตานี่ใครอยู่ตานี่มิตรหญ้าของแขนตานี่
ตาอยู่หน้าเทียงใครอยู่เสียแต่ว่ามื้ออื่นดำแล้วแต่เว้นก็สิต่อเลย สูบน้ำจ้ะ
ยังยังที่นี่ขึ้นไปหานี่บ่หาครูใหญ่นี่บ่
ก็ดำแล้วเด้ก็ไปเลาะเบิ่งกันนะ
เดี๋ยวเครื่องเดี๋ยวเครื่องให้
ยังสองให้ยาวไต่คู่อันบงหวานน่ะนะอยากให้มันแล้วนะกาคือสิบ่พอแน่เบิ่ง
เล็มเอาแหล้ว
พอดอก
จังว่าได้เล่มเอานี่แหละก็ยังเขาดอหน้าไม่ใช่ไผ่นะจักสิได้จักน้อยนะก็ได้
เอา
ทาง
อยู่นายายไผก็ตกบ่
อืมเขาดอ
โพ้นนี่ให้ต้นกระโดนนี่
พูด เลาะสาพูด
เนาะไต่สะ
ต้นกระโดนทิ่มเบิดแล้วบ่บ่ได้ใส่บ่ได้ตก
น้ำมีไผ่กับเรือหาให้เองได้เหรอ
ดำบ่แล้วติ
บ่ บ่มีน้ำเสียเขาเจ้าหรือไปหืนรถน่าจะคล้องเขาดอทุกลงบัด
อันนี้ข้าวดอบ่นี่
เจ้า
เก้า
เจ้า
บ่แม่นแปดบ่เนาะมาลงนี่.